ก็ปวดจากหัวไหล่แหละครับ หัวไหล่ ปวดหลังก็ปวดบางครั้งของหนักๆยกของหนักๆก็ปวดอย่างเงี้ยครับ
เราเคยไปปรึกษาหาหมอหรือว่ามีวิธีทางอย่างอื่นไหม
ก็เคยกินยาแก้ย่อแก้อักเสบยาทาก็เคยใช้อยู่แต่ละบางยี่ห้อครับ
ปัจจุบันนี้ปวดหนักๆคือตรงไหนของของตัวเราเองบ้าง
ก็คือหัวไหล่แหละครับหัวไหล่หัวไหล่ส่วนมากจะเป็นหัวไหล่ปวดหัวไหล่เพราะว่าหัวไหล่มันรับน้ำหนักเยอะเวลาเรายกเราแบกอะไรอย่างเงี้ยครับ
หนักๆเลย แบกทีวันหนึ่งแบกทั้งวันไหม
ก็เป็นบางวันครับบางวันก็หนักบางวันก็ไม่ได้แบกแต่ก็ส่วนมากจะหนักทั้งวันแหละครับ
แล้วน้ำหนักของไม้มันกี่กิโลพอคาด
ก็แต่ละตัวก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ สิบฝาก็มีบางครั้งเสาต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็ต้องแบกครับ
มีผลอะไรในชีวิตประจำวันไหมครับเรื่องของอาการปวดแบบนี้
ก็เรื่องก็มีครับบางครั้งเอี้ยวตัวขยับตัวมันก็เจ็บมันก็ปวด ก็ ก็พยายามหายาอยู่ <laughs> หายามาทายาอะไรเงี้ยครับแต่ก็ยังไม่ค่อยไม่ค่อยที่จะได้ผลเท่าไหร่
อ๋อนะครับแล้วณตอนนี้เนี่ยพอมาใช้น้ำมันทายะแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าก็ดีนะครับดีกว่ายานวดทั่วไปที่เคยใช้เพราะว่า มันเหมือนมันซึมซับเข้าไปในกล้ามเนื้อไวทาแล้วรู้สึกเย็นมันรู้สึกผ่อนคลายครับถ้าเป็นบางยาตัวตัวอื่นมันก็จะร้อนทาแล้วมันก็ร้อนแต่น้ำมันทายะเนี่ยเวลาได้ใช้หรือได้ทาแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเย็นซึมซับเข้าไปในกล้ามเนื้อมันจะเย็นนานรู้สึกว่าเออมันรู้สึกดีครับทาแล้วมันไม่ได้ร้อนเหมือนยาตัวอื่น
ท้ายนี้ฝากบอกกับคนที่มีอาการปวดอาการเจ็บหน่อยครับ
อ๋อถ้าอาการปวดอาการเจ็บนะครับถ้าปวดเมื่อยยกของหนักๆผมแนะนำน้ำมันทายะ ลองใช้ดูลองใช้ดูก่อนจะเป็นน้ำมันมันอาจจะเป็นชื่อที่คนไม่เคย คุ้นหูเท่าไหร่ผมก็ยังไม่เคยคุ้นหูแต่พอมาลองได้ใช้แล้วเออมันก็ ดีรู้สึกดีกว่ายานวดตัวอื่นต้องลองใช้ดูครับผมก็ลองใช้อยู่ก็รู้สึกว่าดีขึ้น รู้สึกว่าเออก็เย็นดีแล้วมันก็เย็นนาน
ป้าป้าบัวทำงานที่นี่มานานหรือยังครับ
เจ็ดปีแล้วค่ะ
เจ็ดปีทำงานเป็นอะไรครับที่นี่
เป็นแม่บ้านค่ะ กวาดบ้านถูบ้าน ทุกสิ่งทุกอย่างคือทำหมด
ป้าบัวคนเดียวเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ดูแลตึกที่นี่
สามสองสามคูหานี่ค่ะ
สามคูหาเลย
จ้ะ
ครับแล้วโอ้ทำงานแบบนี้แล้วมีอาการปวดอะไรบ้างไหมครับ
ปวดเข่าปวดข้อตามข้อตามเข่าอะค่ะ ตอนแรกก็ไปซื้อยาคลายเส้นมาทาน มันก็ไม่หายค่ะ ก็ไปนวดก็ไม่หาย ป้าบัว นวดเลยเนี่ย เชื่อผมธันวาเขาพูดนะ อ่ะบัวป้าบัวก็เลยอ่ะเอามาทามานวดเขาก็นวดให้ป้าบัวทา เออ มันดีขึ้นแต่ก่อนโอ้โหทรมานมากนะโหนรถเมล์เนี่ย เวลาลงก็ต้องค่อยอย่างนี้เลย มันปวด มันยกไม่ขึ้น เวลาจะโหนรถเมล์ ขึ้นตึกเนาะที่เขาห้าชั้นน่ะ ขึ้นลงขึ้นลงซักผ้าแต่ก่อนซักนั่งซักผ้าไม่ได้มีเครื่องปั่น ที่มาตอนที่เข้ามานวดใหม่ๆคนก็มานวดเยอะ โอ้ป้าบัวน่ะจากน้ำหนักเอหกสิบเหลือห้าสิบห้าน่ะขึ้นลงขึ้นลง ลองช้ำนี่ปวดพอนั้นน้องๆก็นวดให้ใช้ทายะ แล้วมานอนโดมด้วย โอ้ทีนี้
กี่วันดีขึ้น
สบาย มันก็ไปเรื่อยๆเนาะมันไม่ได้แบบเขาเรียกอะไรมันก็ไปเรื่อยๆผลสุดท้ายมันหายแบบไม่รู้ตัว ใครไม่เชื่อก็ลองดู ถ้าไม่ลองไม่รู้ใช่ไหม ถ้าใช้แล้วเออดีถ้าซื้อเยอะมันก็จะถูกซื้อน้อยมันก็จะแพงก็เลยบอกเขาอย่างนี้เขาก็เออพอคนที่เขาเคยใช้เขาก็จะมาใช้ลูกค้าบอกว่าไหนฉันใช้ไม่เห็นดีพอไปใช้แป๊บเดียวมันจะไม่ดีได้มันจะดีได้ไงใช้เพิ่งหยดเดียวนะมันต้องใช้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันถึงจะดี ถ้าพูดถึงดีทายะเขาดีมาก
สวัสดีครับผมหลุยชวนชื่นนะครับผมเป็นคนที่เล่นกีฬา หลายชนิดมากผมก็เลยมีอาการเรื่องกระดูกเรื่องกล้ามเนื้อแต่สุดท้ายเนี่ยที่ผมเป็นหนักสุดก็คือตอนนี้ผมเป็นผังผืดเกาะที่หัวไหล่ผมก็ต้องกายภาพนะฮะใช้ยาทีนี้ เราก็ไม่อยากกินยามากเพราะว่าเรากลัวมีผลใกล้เคียงกับเรื่องร่างกายของเราอีกอะแขนเราเนี่ยจะไม่มีกำลังในในแนวตรงนะฮะไม่สามารถยกของลักษณะนี้ได้มันก็เลยทำให้เกิดปัญหามากนอนก็บางครั้งพอนอนปุ๊บจะปวดมาก เราต้องมาขยับให้มันให้มันคลายหน่อยแล้วถึงจะต้องนอนต่อได้สามารถสามารถตื่นได้ในขณะที่ปวดเลยอะพอมันปวดมากๆมันก็จะขึ้นมาถึงนะฮะเส้นนี้ที่ขึ้นคอแล้วก็เส้นที่ที่ปวดหลักสุดของการติดหัวไหล่ก็คือจะเป็นเส้นที่ตรงสะบักด้านสะบักล่างนะฮะแล้วก็สะบักด้านหลังมันจะปวดตลอดเวลา มาเจอน้ำมันของทายะเนี่ยก็มีคนแนะนำมาแล้วเขาก็ใช้แล้วเขาก็หายจริงเพราะว่าอยู่ในวงการด้วยกัน เราก็ลองมาใช้ผมใช้เพียงประมาณยี่สิบวันก็ใช้อยู่ประมาณสามขวดนะฮะประมาณสามขวดนะครับก็ดีขึ้นนะฮะเพราะว่าผมก็อยากหายผมก็เลยใช้เยอะหน่อยนะฮะแต่ผมว่าการใช้นะก็ใช้ตามอาการแล้วกันให้เรารู้สึกว่าใช้แล้วเราได้ผลกับสิ่งที่เราใช้นะครับ อันนี้เหมือนเป็นการบอกบุญเลยแล้วกันนะฮะเพราะว่าคนเราถ้าเมื่อเจ็บป่วยกับร่างกายเรื่องเส้นเอ็นเรื่องกระดูกนะฮะเรื่องไขข้อต่างๆเนี่ยมันทรมานจริงๆนะฮะลองใช้ดูครับนะฮะลองเอาไปใช้แล้วก็อยากให้ใช้จริงๆด้วยเพราะว่ามันมีผลกับร่างกายเลยจริงๆผมใช้มาไม่ถึงยี่สิบวันผมรู้สึกว่า มันจะดีขึ้นมันดีขึ้นเลยฮะแล้วก็มีอนาคตที่จะหายได้ด้วยครับฝากไว้เลยครับ น้ำมันทายะครับ